สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ก็หายหน้าไปกันนานเลยนะคะสำหรับยายแมววันนี้ก็มาเจอกันเวลาเดิมนะคะเพื่อนๆสาเหตุที่หายหน้าไปนานเพราะว่าได้รับเชื้อโรคค่ะ เชื้อก็กำลังฮิตเลยนะคะวัยรุ่น2ขีดค่ะเพื่อนๆโรคโควิดนะคะ ก็ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราได้รับเชื้อแล้ว เราก็ต้องดูแลรักษาตัวเองนะคะ กินยาให้สม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวไม่กี่วันนะคะ อาทิตย์ถึง10วันก็หายไปเองนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นแล้วก็อย่าท้อแท้นะคะ สู้ๆนะคะ ไม่ได้ร้ายแรงหรือว่ารุนแรงอย่างที่เราคิดนะคะ ผ่านมาหลายซีซั่นนะคะ เพิ่งจะเป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆซีซั่นนี้ไม่รอดนะคะ ใครที่เป็นหรือว่ายังไม่เป็นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ๆนะคะ มันกินยารักษาตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยวมันก็ไปเองนะคะเพื่อนๆโรคนี้นะคะ เราไม่ไปหามัน มันก็มาหาเรานะคะ แล้วอย่างนะคะ การเป็นโรคโควิดนะคะ หลังจากที่เราเป็นแล้วนะคะ ร่างกายเราจะแย่นะคะเพื่อนๆบอกได้เลยว่าแย่นะคะ หลังจากที่หายแล้วถ้าเราคิดว่าเราไหวใจเราสู้นะคะ แล้วเราไปทำอะไรที่หนักๆนะคะ แย่นะคะเพื่อนๆอย่านะคะ ถึงกับช็อกน็อกได้นะคะ เราต้องดูแลตัวเองนะคะ ค่อยๆฟื้นฟูนะคะ อย่างวันนี้นะคะยายแมวก็พาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ คลิปแรกหลังจากที่ติดเชื้อหรือหายจากโควิดนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูสวนกล้วย จะไปดูเครือกล้วยกันนะคะว่า หยุดไปประมาณ10วันนี้มีกล้วยสุกกี่เครือหรือจะไม่ได้เลยไปค่ะ ค่ะก็ได้มีการตัดไปบ้างแล้วนะคะสำหรับกล้วยแก่นะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะได้น้ำนะคะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกนะคะ แล้วก็น้ำขังในบ่อนะคะ กล้วยก็จะแช่ ได้รับกล้วยก็งามมากนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะว่าจะได้กล้วยกี่เครือนะคะ แล้วบอกได้เลยนะคะ กล้วยยายแมวเครือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เข้าสวนแค่10 กว่าวันนะคะ เริ่มจะรกแล้วนะคะ นี่จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเลาะไปค่ะ เครือนี้ยังไม่แก่ค่ะเอาไว้ก่อน กำลังเริ่มออกก็หลายเครืออยู่ค่ะ ส่วนมากจะโดนตัดไปแล้วค่ะ จะมีมือดีมาตัดไปก็ได้ ในสวนนะคะสวนนี้หลังบ้านก็จะมีไม้ป่า โตพอสมควรแล้วค่ะพวกไม้แดงพยุงยางนาค่ะค่อนข้างโตแล้วก็จะร่มรื่นแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำขังอย่างนี้ก็ไม่เป็นปัญหานะคะสำหรับต้นไม้ไม้ป่าที่โตแล้วนะคะ แต่ถ้าพยุงนะคะโดนน้ำแช่น้ำไม่ได้ไม้สักอีกค่ะแช่น้ำไม่ได้เลยค่ะ 5-6 วันเรียบร้อยค่ะ ลื่นค่ะเพื่อนๆรอดจากโควิดมาจะลื่นล้มซะแล้ว ส่วนในสวนป่าของยายแมวนะคะก็จะปลูกกล้วยแซมไว้นะคะ แต่มันได้ร่มเยอะมันก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะมันจะไม่ค่อยงามเพราะว่าไม้ป่ามันเริ่มโตแล้วค่ะ นะคะมันจะเริ่มคลุมกล้วยหมดแล้วค่ะ นี่ก็จะรอบบ่อแล้วนะคะเพื่อนๆปรากฏว่าเรายังไม่เจอกล้วยแก่เลยนะคะ นี่แหละค่ะเจอแล้วค่ะเพื่อนๆลูกอั้นมากเลยนะคะอ้วนๆเลยค่ะ พรุ่งนี้เรามาตัดกันได้แล้วนะคะสำหรับเครือนี้นะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นกล้วยเครือนะคะ ที่อยู่ในสวนป่าของเรานะคะ เขาก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่า ไม้ป่ามันปกคลุมแล้วนะคะ ถ้าไม้ป่าคุมเยอะกว่านี้ก็คงปล่อยให้เขาตายไปเองหรือต้องโค่นทิ้งนะคะ ก็มีหลายเครือนะคะในนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแก่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนู่นก็อีกเครือนะคะ จะตัดได้แล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะ หลังจากฟื้นจากโรคโควิดนะคะ ก็พาเพื่อนๆหากล้วยกันนะคะ กล้วยแก่ๆนะคะ ปรากฏว่าได้แค่เครือเดียวนะคะ ที่เหลือเราปล่อยไว้เขาแก่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตามตัดทีหลังนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนหนาวมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจในคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเยแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อากาศเปลี่ยนแล้ว แล้วก็โรคก็ยังอยู่กับเรานะคะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ